วันแม่พาพ่อเที่ยว วันนี้ได้มีโอกาสพาพ่อของเพื่อนไปเที่ยววัดปากน้ำภาษีเจริญ เราเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ตอนนั้นวัดปากน้ำพระท่านยังคงบูรณะอยู่ มารอบนี้ก็เลยมาเก็บตก พอมาถึงเราก็ตรงไปกินร้านอาหารชื่อดังที่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้มา นั่นคือร้านผัดไทยเพลินจิต มาถึงก็เดินมาจุดซอย ชื่อว่าบ้านเพลินจิตอยู่ติดริมคลอง ที่นี่ขายแต่ผัดไทยนะ แต่ผัดไทยมีเยอะมาก มีทุกเมนู มีผัดไทยเส้นจันทร์ มีผัดไทยวุ้นเส้น ผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยไก่ ผัดไทยไข่ เยอะไปหมด ที่นี่ก็ยังมีคาเฟ่ บรรยากาศดีนั่งชิลๆ ตอนที่เรามาคนยังไม่ค่อยเยอะ แต่อากาศก็เริ่มร้อน มาถึงก็สั่งผัดไทย แนะนำว่าใครมาให้มานะคะ ผัดไทยที่นี่อร่อยจริง พอเราทานผัดไทยเสร็จ เราก็พาพ่อเดินลัดเลาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เราไปวัดก่อนไหม
วางแผนกันว่าจะพาไปไหนดี ก็เลยตัดสินใจพาไปขึ้นเรือ
แต่เราเดินไม่ถึงวัดป่าจ้ะ ไม่ได้เดินวัดนี้
ที่ขึ้นเรือที่นี่มี2 ที่นะ
อะไรเดินไกล
ตอนเราจอดรถเราก็เจอ1ที่ ซึ่งตรงนั้นราคา 300 บาท วิ่งวนรอบเล็กประมาณ 45 นาที แต่เรามาเจออีกที่หนึ่งนะคะ ที่นี่ราคาคนไทย 200 บาท วิ่งประมาณ 40 นาทีหรือ 30-40 นาที ขึ้นอยู่กับการถ่ายรูปของพวกเรา เราตกลงราคาแล้วเราก็พร้อมออกเดินทาง เราได้เรือลำเล็กนั่งพอดี 4 คน
ไม่ถึงวัดปากน้ำ
ไป พี่คนขับก็พาเราขับเรือลัดคลอง เพื่อจะไปชมวัดต่างๆ 9 วัดด้วยกัน จริงๆเขาบอก 6 เรานับไปนับมาก็ 9 วัด แต่วัดอะไรบ้าง จำชื่อไม่หวาดไม่ไหว ระหว่างทางพี่คนขับก็มีชวนคุยมีแนะนำสถานที่ บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนแต่ลมพัด ค่อนข้างจะสบาย นี่มีป้าเขามาขายของด้วย เราจึงเทียบไปดูซิป้าเขาขายอะไร แล้วก็ช่วยอุดหนุนโค้กป้ามากระป๋องนึง
ด้วยกันนี้แหละ
เออกินด้วยกันเนี้ยแหละ
จากนั้นก็ขับตะลุยคลองเรียบเลาะไปตามชายคลอง
ช่วยเขาไงพ่ออุตส่าห์
บริเวณแถวนี้ค่อนข้างจะรักษาภูมิทัศน์
ป้าอุตส่าห์ขับรถมาขาย
รอบๆ และก็มีเรือหางยาวของนักท่องเที่ยววิ่งสวนกันเป็นระยะระยะ ยอมรับว่าวัดแถวนี้ ช่าง อยู่ติดกันมีมากมายหลายวัด ขับมาสักระยะเราก็โผล่มาถึงปากน้ำ พี่เขาบอกว่าเลี้ยวไปทางนู้นก็จะออกเจ้าพระยา แต่เราจะไปวัดพระใหญ่ไง นี่เห็นพระองค์ใหญ่แล้วอยู่ลิบๆ
นี่เล็ก ที่เรามาถ่ายกันคราวที่แล้ว
พระพุทธรูป
เออมุมเนี้ยแหละโหคนเยอะกว่าแกรอบเนี้ย
ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เราอยู่บนเรือ
สวยไหมทุกคน
นี่ไง
มารอบที่แล้วท่านบูรณะอยู่ทาสีเราก็เลยมาเก็บตก
เราต้องไปถ่าย
มาซ่อมเรียกง่ายว่างั้นเถอะ พอมาถึงแล้วพี่คนขับเรือเขาก็จอดให้เราแชะรูปจนเป็นที่อิ่มหนำสำราญใจ
พ่อไม่ได้ถ่ายเห็นแม่ไง
จะกี่รูปก็ว่ากันไป
จะถ่ายเปล่า
เนี่ยแหละที่พศจีนเมื่อก่อนมากันเยอะถือว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ
มันจะไม่เห็นองค์ใหญ่ยังไงไป
มารอบนี้
ไปเลยค่ะเห็นแล้ว
ฟ้าแจ่มฟ้าใสแต่อย่าถามว่าร้อนไหม ก็พอได้อยู่เพราะว่านั่งในเรือก็จะลมเย็นๆ พอแชะเสร็จแล้วพี่เขาก็พาเรานั่งร่องเรือต่อไปดูวัดต่างๆ ก็มีอธิบายวัดนางชีวัดนั่นวัดนี่วัดขุนจันทร์
มีองค์ดำอยู่ข้างในป่ะ
ใช่ วัดจันทร์วัดขุนจันทร์
สามารถเดินมาจากที่เราจอดรถได้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยแกเราต้องมาวัดนี้มันอาจจะเดินได้นะ
ไม่เราเดินจากที่เราจอดรถมาไม่ได้ไกลอยู่ วัดนี้สวยแก อันนี้จอดรถกว้างวัดเนี้ย วัดจันทร์วัดขุนจันทร์ เยอะมากเลยเนาะ วัดติดวัดเลยอ่ะ วัดติดวัดเลยอ่ะพ่อแบบอารมณ์แบบ
ระหว่างนี้รอดูบรรยากาศไปนะทุกคน
วัดอับสร
นี่ไง วัดอับสรสวรรค์
อุ้ยไอ้ วังอันนี้ไอ้บ้านหลังเนี้ย
โรงเรียน โรงเรียนสมัยก่อนแก
อันเนี้ยคลาสสิกมากเลย
เออ โรงเรียนจีนเลยอ่ะ
เออคลาสสิกมากเลยอ่ะ
มันยังไม่พังนะเว้ย
เป็นปูนไง วัดนางชี
อ้าววัดท่าโขงทางขวาป่ะ
วัดนางชี
วัดนางชี
ลืมมากเลยอ่ะต้นไม้
พอมาถึงประมาณวัดนางชีเขาก็วกเรือกลับแล้วพาเราขับกลับเส้นเดิม
ครบนะ
ต้องยอมรับว่าบรรยากาศสองฝั่งคลอง
วัดเขาเยอะนะพ่อเนาะแป๊บเดียว9
มัน
วันเลย
ดูสงบมันดู
โอ้
ร่มรื่น
แต่ว่ายายนุ้ยเป็นคนให้ที่
คิดถึงในสมัยอดีตนะ บ้านเรือนแถวนี้ปากน้ำแล้วการสัญจรในกรุงเทพจะสัญจรกันด้วย เรือซะส่วนใหญ่ เราถึงได้ชื่อว่าเป็นเวนิส แห่งภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ปัจจุบันคลองแถบบางต่างๆก็น้อยลงแล้ว นี่ตอนขากลับเราถือว่าก็ได้ทัศนียภาพที่ดูอลังนะเธอ จะมีพระใหญ่วัดปากน้ำ แล้วก็มีพระ วัดขุนจันทร์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าคู่กัน เฮ้ย สวยอะ จบจากนั่งเรือแล้วก็พาพ่อเดินชม ตลาดน้ำบางคลองหลวง
ไป ไปร้านนี้ก็ได้นะกันหรือไม่ก็ไปร้านไอ้
แล้วก็แวะทานนู่นทานนี่จุ๊บจิ๊บตามประสา
สายสิญจน์อะ
นี่เราได้มาทดลองกิน
ตรงไป
ไอศครีม ไอศครีมถั่วตัด เฮ้ยมันก็แปลกดีนะ เนี่ยเขาเอา แผ่นแป้ง เขาเรียกว่าอะไร แผ่นแป้งโรตีสายไหมอะ ที่เรากินกัน แล้วก็มีถั่วป่น คลุกเคล้ากับ น้ำตาลกรวด เข้าใจว่าอย่างนั้น แล้วก็ท็อปด้วยไอศครีม นี่3ก้อน
นะ
จากนั้นก็แรป แล้วก็ตัด
อ๋อฮัลโหล
เฉียงเฉียง แล้วก็ห่อด้วยกระดาษ
พ่อจะเลี้ยงไปให้
ให้เราถือแบบนี้
พ่อจะเลี้ยงให้เลี้ยง
เราเอาไอศกรีมไส้เผือกแล้วก็แน่นอนไส้ทุเรียนด้วยครับ ตอนตัวแป้งก็จะเหนียวเหนียว แต่ถ้ากินกับถั่วมันก็จะได้รสหวานกรุบกรุบ พร้อมกับความเย็นของไอศกรีม ใครมาก็อย่าลืมแวะนะครับ จบจากตลาดน้ำพ่อบอกว่ายังไม่ได้ไหว้พระเลยลูกเอ้ย เราก็เลยจำเป็นต้องพาพ่อมาให้ถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญกันอีกรอบหนึ่ง
ไปทำคลิป
ขับรถจากตลาดบางคลองหลวงก็มาจากที่นี่ประมาณ 10 นาทีได้
ตรงนี้เหรอ
จากนั้น เราก็เดินเที่ยวชมสถานที่แล้วก็ไหว้พระ
อืม
ต้องบอกว่าที่จอดรถวัดภาษีเจริญเนี่ย วัดปากน้ำเนี่ยค่อนข้างจะดีมีตึกมีอาคารจอดรถ มาถึงเราก็ถ่ายรูปแชะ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 ไหว้พระก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจพาพ่อเที่ยววันแม่แล้วครับ